ยกเลิก Test and Go เปิดประเทศเต็มที่ ตื่นกันได้แล้ว เสี่ยงจากภายนอกน้อยกว่าในประเทศซะอีก จากการประชุมของศบควันที่ 22 เมษายนนะครับ ก็คือเรายกเลิก Test and Go แล้ว ก็หมายความว่าถ้าถึงประเทศไทยตั้งแต่ 1 พฤษภาไม่มีการตรวจใดๆอีกต่อไป ก็คือตรวจก่อนขึ้นเครื่องเราเลิกไปแล้วตั้งแต่ 1 เมษายนแล้วก็ตรวจหลังเข้าไทย ก็เลิกตั้งแต่ 1 พฤษภา ก็คือลงเครื่องปุ๊บ ผ่านตม.รับกระเป๋าออกจากสนามบินไปได้เลย ไม่ต้องมารอรถโรงแรมใดๆทั้งสิ้น จะขึ้นแท็กซี่ขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อนหรือคนในครอบครัวขับรถมารับได้หมดทุกอย่างเหมือนปกติ แต่ ยังคงต้องขอ Thailand Pass อยู่นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรก็คือถ้าเราใช้พาสปอร์ตไทยอยู่แล้วก็แนบรูปพาสปอร์ตแล้วก็ใบฉีดวัคซีน ส่วนถ้าพาสปอร์ตต่างชาติก็เหมือนกันแต่ว่าเพิ่มเรื่องของประกันวงเงินไม่น้อยกว่า 10,000 US ดอลลาร์ ส่วนคนยังไม่ฉีดวัคซีนก็ไม่ต้องกักตัวได้ ถ้ายอมตรวจโควิดไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก และ รู้ผลตรวจแล้วค่อยมาขอ Thailand Pass อันนี้แหละเร่งมาก <laughs> ต้องรอลุ้นมาก เพราะว่าตรวจกว่าจะรู้ผลก็ครึ่งถึง 1 วันใช่ไหมแล้วเวลาที่เหลือก็ต้องรอลุ้น Thailand Pass ว่าจะได้ทันหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดทันก็คือเข้าไทยได้แบบที่ไม่ต้องกักตัวเช่นเดียวกันกับคนฉีดวัคซีน คือเขาต้องมีเงื่อนไขแบบนี้เพื่อให้มันดูยังไงดูยากลำบากกว่าใช่ไหมเดี๋ยวคนฉีดวัคซีนโวยวาย ไม่ต่างกันอย่างนี้ก็ไม่ต้องส่งใบฉีดวัคซีนดีกว่ามั้งอย่างเงี้ยเขาต้องคิดอย่างนี้แน่ๆ แล้วก็ระบบใหม่ที่ไม่ต้องแนบใบจองโรงแรมเนี่ยจะเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 29 เมษายนนะครับ ถ้าเราไปลงตอนนี้ก็คือยังเหมือนเดิมอยู่ ยังต้องแนบใบจองโรงแรมอยู่ต้องรอ 29 เมษายน แล้วทีนี้คือตามหัวข้อนะครับ ตื่นได้แล้วนะครับ เพราะว่าความเสี่ยงจากภายนอกเนี่ย น้อยกว่าในประเทศซะอีก ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่หลับอยู่บางคนเนี่ยจะมาฟังบ้างหรือเปล่า ก็จะมีคอมเมนต์บางคนยังหลับอยู่นะครับ ยังหาว่าจะเอาเชื้อกับข้างนอกเข้ามาแพร่อยู่นะ ทั้งที่ในประเทศนั่นแหละเสี่ยงกว่าข้างนอกซะอีก ในข่าวนี้เขาก็พูดเอง ฉะนั้นคนที่ยังหลับอยู่นะครับ ยังคิดยังกลัวเชื้อจากภายนอกจะมาแพร่อยู่เนี่ย ตื่นได้แล้ว เลิกจมอยู่กับโควิดสักทีนะครับ โควิดมัน2 ปีกว่าแล้ว เลิกจมกับมันได้แล้ว เลิกคิดถึงโควิดได้แล้ว เลิกกลัวโควิดได้แล้ว คนที่ยังหลับอยู่ โอ้ มันมีอีกมุมหนึ่ง งั้นเชิญหลับต่อไปเลยก็ได้ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาแย่งกันออกไปเที่ยวไง ทุกวันนี้แค่คนที่เขาตื่นแล้วเนี่ย คือเขาก็หลับมานานเหมือนกันแหละ แต่เขาตื่นก่อนเนี่ย เขาก็แย่งกันจะออกไปเที่ยวกันอยู่ละ คือมันมีไอในวิดีโออะไรนะ เจ้าพ่อไอทีอะไรของอ๊อฟนั่นแหละ ที่ว่าเขาแจ้งเหตุผลเลือก Test and Go 9 ข้ออะไรเนี่ยนะ แล้วก็มีคนบอกว่า แล้วเจ้าพ่อไอทีเนี่ยเขาเป็นหมอไหม เขารู้เรื่องทางการแพทย์ไหม เอ้า งั้นก็เชิญหลับต่อไปนะครับ ให้คนอื่นเขาออกไปเที่ยวกันเยอะๆก่อน คิวยื่นวีซ่าเดี๋ยวก็เต็มอีก เดี๋ยวหัวข้อนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ศบคอนุมัติแล้วตั้งแต่ 22 เมษายน ปรับมาตรการเข้าประเทศระยะที่2ทำให้ประเทศไทยก้าวไปอีกขั้นหนึ่งในการขยับเข้าใกล้เปิดประเทศเต็มสูบ มากขึ้นพร้อมกับการก้าวสู่โรคประจำถิ่นสิ่งที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้คือเหลือ Thailand Pass แล้วก็เหลือมาตรการในประเทศที่ยังคงเยอะอยู่ แต่สำหรับการเข้าประเทศก็ถือว่าง่ายขึ้นอีกมากพอสมควรแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรมากยกเว้นชาวต่างชาติที่จะต้องมีประกันแต่เนี้ยเราต้องรอ confirm จากราชกิจจานุเบกษานะครับเขาบอกว่าไม่ต้องตรวจ ทั้ง ATK ก็ไม่ต้องตรวจนะถ้าจะตรวจก็คือแล้วแต่ความสมัครใจไปทำเอาเองไปแอบทำมุมไหนก็แล้วแต่ไปทำเอาเองไม่ต้องรายงานผลฉะนั้นไอ้เรื่องจั่วทั้งหลายเนี่ยที่เราเคยพูดเคยกังวลกันเนี่ยก็จะไม่มีเพราะมันไม่มีการตรวจแล้วไงเราเคยพูดแล้วว่าถ้ามีแม้กระทั่งตรวจ ATK ที่ต้องมีคนมายืนจิ้มให้เนี่ยที่เป็น ATK Professional เนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ แต่ทีนี้ไม่มีแม้แต่การตรวจแล้วเนี่ยฉะนั้นไม่มีความเสี่ยงแล้วเรื่องจั่วอะไรนี้ก็ไม่มี แล้วก็ตามหัวข้อ คนมาจากข้างนอกเสี่ยงน้อยกว่าในประเทศฉะนั้นตื่นได้แล้วนะครับเพราะว่าคนที่เข้ามาในเดือนกุมภานะครับมีคนที่เจอเชื้อเนี่ย 2.25% พอเดือนมีนาเจอเชื้อ 0.58% เอาจำนวนคนดีกว่า กุมภาเจอ 4,600 คน 2.25% มีนาเจอ 1,600 คน 0.58% เมษา 3 สัปดาห์ผ่านมาเจอ 1,300 กว่าคน 0.49% มันลดลงเรื่อยๆ แล้วมันน้อยกว่าคนในประเทศ คืออันนี้คือทั้งเดือนนะเจอแค่พันกว่าพันกว่าเนี่ยในประเทศวันละ 20,000 กว่าวงเล็บเฉพาะ PCR อย่างเดียว ฉะนั้นคนที่ยังหลับอยู่เนี่ยไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ติดตามอะไรเลยหรือยังไงนะป่านนี้ยังจะพูดแบบเดิมนะท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขกล่าวถึงการเปิดประเทศของศบคเป็นแบบเต็มสูบหรือไม่ก็ถือว่าเปิดแต่ยังไม่เต็มสูบเพราะว่ายังมี Thailand Pass อยู่ แล้วก็จากที่เราทำโพลมาคือหลายๆคนพอใจแล้วก็จะเข้ามากันตั้งแต่เมษาจนถึงมิถุนาเนี่ยประมาณ 55% ของที่ทำโพลแสดงว่า Thailand Pass อาจจะยังอยู่อีกยาวเพราะว่า คือมันไม่มีแรงกดดันเหมือนที่เขากดดันให้เลิก Test and Go แล้วไง ก็ดูตัวเลขใน หลังจากที่1พฤษภาเนี่ยว่าตัวเลขเข้ามาเยอะแค่ไหนนะครับถ้าเกิดยังน้อยอยู่อีกเนี่ยคือมันเยอะขึ้นแน่แหละแต่ว่ามันอาจจะถ้ายังไม่เยอะถึงขั้นแบบว่ามันจะพุ่งพรวดอะไรเงี้ยเขาก็ อาจจะคิดเรื่อง Thailand Pass ก็ได้ว่าจะเลิกหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าคนเข้ามาเยอะมากยอมลง Thailand Pass กันหมดเขาก็อาจจะคง Thailand Pass ต่อไป คือมันต่างกับช่วงก่อนสงกรานต์เลยนะที่ออกมาขู่ๆว่าเอ้ยถ้าติดเชื้อเกินนี้เสียชีวิตเกินนี้จะยังไงจะไม่ยอมเลิกหรือจะยังไงตอนนี้กลายเป็นว่าเบื้องต้นได้พิสูจน์มาแล้วว่าจำนวนการติดเชื้อในประเทศและจำนวนผู้ที่เดินทางเข้าประเทศเนี่ยหมายถึงจำนวนที่เจอเชื้อจากคนเข้าประเทศเนี่ยมีน้อยมากเทียบกันไม่ติดเลยติดเชื้อในประเทศวันละ 2-3 หมื่นไม่รวม ATK ขณะที่เข้าประเทศที่ตรวจ RT-PCR มีการกักตัวช่วง 2-3 ชั่วโมงแรกไม่ใช่กักจนกว่าจะรู้ผลตรวจ <laughs> พบเชื้อแค่ไม่เกินวันละ100ในประเทศ 2-3 หมื่น RT-PCR ในเข้าประเทศวันละไม่เกิน100และบางคนเป็นคนไทยที่ห้ามไม่ให้เข้าประเทศไม่ได้ อันนี้งงแล้วไม่รู้พูดทำไมก็คนไทยพาสปอร์ตไทยต้องกลับบ้านได้เสมออยู่แล้ว สัดส่วนเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศเทียบกับในประเทศไทยคิดว่าสามารถรับมือได้ เห็นไหมครับสถานการณ์เปลี่ยนถ้าเป็นเมื่อก่อนเหรอเจอวันละ100เนี่ยโอ้ยรับไม่ได้หรอกเดี๋ยวระบบสาธารณสุขล่มแต่ตอนนี้รับมือได้ จึงต้องการให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปซึ่งเห็นแล้วว่าเมื่อเริ่มผ่อนคลายมาตรการให้มีการตรวจเชื้อด้วย RT-PCR อย่างเดียวไม่ต้องกักตัว 5-7 วันเหมือนเมื่อก่อนหมายถึงอันนี้คือหมายถึงมาตรการเก่านะ ก็เริ่มมีคนเข้ามาทั้งนักท่องเที่ยวและทำธุรกิจมากมายเป็นสิ่งที่ต้องเร่งทำให้เกิดและไม่ได้ทำอะไรสวนทางกับภูมิภาคหรือทั่วโลก อาจจะเดินตามด้วยในแง่ความเข้มงวดในการคัดกรองเชื้อ นี่ก็หมายความว่าถ้าเราไม่มีการตรวจใดๆทั้งก่อนเข้าและหลังเข้าแล้วเนี่ยเรื่องจำนวนตัวเลขของคนที่เดินทางเข้ามาที่มีเชื้อเนี่ยก็จะไม่มีความสำคัญอีกต่อไปเพราะไม่ได้ตรวจไงจะรู้ได้ไง แล้วเขาก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่อะไรที่ทำสวนทางกับภูมิภาคหรือทั่วโลกแสดงว่าทั่วโลกเขาก็ทำกันไม่ต้องตรวจทั้งก่อนเข้าและหลังเข้าเราก็ควรจะต้องทำตามเขาเป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้ว ถ้าคิดว่าอยู่ภายใต้การบริหารจัดการได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริหารจัดการไม่ให้เกิดกรณีป่วยหนักหรือเสียชีวิตเพิ่มขึ้นจนระบบสาธารณสุขรับไม่ไหวก็มีความเต็มใจที่จะเปิดให้กว้างมากขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อได้พี่น้องประชาชนสามารถสร้างรายได้มีงานทำมีกิจวัตรที่ควรทำเป็นปกติได้ เป็นสิ่งที่สาธารณสุขตั้งใจทำมาตลอดทุกครั้งที่มีโอกาส แสดงว่าหมายถึงยังไงที่กว่าจะเลิก Test and Go คือ1พฤษภาเนี่ยคือเพราะว่ากลัวอ๋อใช่เขาพูดตลอดเพื่อให้คนในประเทศสบายใจ <laughs> ทั้งที่มันไม่จำเป็น มันคือสิ่งที่ต้องแลกกันแล้วนะครับ แลกกันแล้วเชื้อแค่วันละ100กว่าเนี่ยต่อให้พอเลิกไปแล้วคงจะมีคนมามากขึ้นอาจจะเพิ่มเป็น150หรือ200ต่อวันเนี่ย ถ้าแลกกับความที่เศรษฐกิจจะฟื้นตัว ประชาชนจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะว่ามีรายได้มากขึ้นเนี่ยอันนี้มันคุ้มกันมากอยู่แล้ว นี่มีถามชี้นำอีกในมุมสาธารณสุขมองว่าเมื่อมีการผ่อนคลายมากขึ้นจะมีปัจจัยเสี่ยงจากภายนอกประเทศหรือไม่อย่างไรท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่าทุกอย่างมีความเสี่ยงแต่จะบริหารจัดการปัจจัยเสี่ยงอย่างไรประเมินความเสี่ยงและระมัดระวังอย่างไรหลักเดียวกับโควิด -19 มีความเสี่ยงแน่นอนเพราะถ้าไม่ต้องการให้มีความเสี่ยงเลยต้อง total lockdown แต่แบบนั้นคงไม่ไหวประเทศไทยไม่เคยพบวิกฤตในการดำรงชีวิตมากเท่าประเทศอื่นๆสุดท้ายจึงต้องประเมินความเสี่ยงและบริหารความเสี่ยงเพราะฉะนั้นถ้ามองว่าสถานการณ์ที่เกิดมา 2-3 ปีและไม่ได้เลวร้ายเพิ่มมากขึ้นก็ต้องหาวิธีอยู่ร่วมกับมันและทำลายมันโอ้วันนี้เปลี่ยนคำพูดแล้ว ก่อนหน้านี้ก็บอกแต่ว่าต้องรอบคอบไว้ก่อน คนอื่นเขาจะยังไงก็เรื่องของคนอื่น แต่ว่าของเรามีวิธีของเรา อันนี้เป็นภาพจากในข่าวนะครับ confirm อีกรอบหนึ่ง แท่งสีเขียวนี้ก็คือจำนวนคนเดินทางเข้า แล้วก็วงในวงกลมสีเหลืองคือเปอร์เซ็นต์ที่ตรวจพบเชื้อ สังเกตว่าคนเดินทางเข้าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กุมภา 200,000 มีนา 270,000 เมษายังเพิ่ง3สัปดาห์ก็ 275,000 แสดงว่าเต็มเดือนมันก็คงจะ 350,000 360,000 แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การเจอเชื้อนั้นต่ำลงเรื่อยๆ จาก 2% กว่ามาเป็น 0.6% มาเป็น 0.5% แล้วก็ฟังให้ดีนะครับ ผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนมองว่าผู้ที่เสียชีวิตหรือมีอาการรุนแรงเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้รับวัคซีน หรือได้รับเพียงแค่1เข็ม ฉะนั้นไอ้ที่กลัวๆเนี่ยนะเดี๋ยวจะมีเชื้อเข้ามาเนี่ยนะถ้าฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย อันนี้เอาแค่บางประโยค สิ่งสำคัญต้องดูแลประชาชนที่อยู่ภายใน คือฉีดวัคซีนให้ครบ พยายามลดการระบาดภายใน แล้วก็ประเทศไทยจะน่าเที่ยว ไม่ใช่การกันนักท่องเที่ยว สถานการณ์ตอนนี้ทุกอย่างเอื้อหมดแล้ว ก็เหลือแค่ว่าถ้าประเทศจะน่าเที่ยวมากขึ้นคือมีการติดเชื้อน้อย ก็เหลือแต่เรื่องลดจำนวนเชื้ออย่างเดียว สถานการณ์ตอนนี้ต่างจากตอนที่ยังไม่มีวัคซีนช่วงที่เกิดการระบาดใหม่ๆ ตอนนั้นต้องกลัว เพราะหากมีคนนำเชื้อเข้าประเทศ แล้วเกิดการระบาดในชุมชนของประเทศไทย ซึ่งยังไม่มีเครื่องมือในการป้องกัน แต่ตอนนี้ต้องทำให้บ้านเราแข็งแรง ไม่ต้องกลัวเชื้อจากต่างประเทศ คือหมายความว่าเมื่อก่อนนี้ยังต้องกลัว เพราะเรายังฉีดวัคซีนกันไม่มาก แต่ตอนนี้เราฉีดวัคซีนกันเยอะแล้ว ฉะนั้นก็คือในบ้านเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเชื้อจากต่างประเทศ ตอนนี้สิ่งที่อาจจะต้องรอนิดนึงเพื่อการ confirm ก็คือราชกิจจานุเบกษานะครับ เพราะว่าเป็นการเลิกที่เหมือนก้าวกระโดดไป2ขั้น เพราะว่าของเดิมก็คือจะเลิกแค่ Test and Go แต่ว่ายังมีการตรวจ ATK แต่กลายเป็นว่าเลิกไปหมดทั้ง Test and Go แล้วก็ไม่ต้องมีการตรวจ ATK เมื่อมาถึงสนามบินด้วย ผ่านตม.รับกระเป๋าเสร็จปุ๊บก็ออกจากสนามบินได้เลย ไม่ต้องมารอรถโรงแรม ไม่ต้องมาทำพิธีกรรมใดๆทั้งสิ้นเนี่ยมันเหมือนจะก้าวกระโดดมาก ฉะนั้นก็ต้องรอการ confirm ว่ามันไม่มีอะไรแล้วจริงๆนะ อะไรอย่างนี้นะครับ ครับก็ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ